สวัสดีครับ อยู่กับช่างเจมส์รถซิ่งครับ พามาเบิ่งรถไถครับ รถฟอร์ดครับ ฟอร์ด 6640 สองเพลา เบิ่งรีโมทครับ รีโมท นี่ เฮ็ดเองครับผม รีโมท คือ 6640 นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ดอกยางมันปาดรองเท้านะ ปาดเกิบติดกาว ส่วนล้อหลังเป็นสายพานนะ ล้อหลังใส่สายพานนะครับ นี่ สายพานเอามาตัดแล้วก็ติดกาวเอา นี่เบสถ่วงล้อ มีเบสถ่วงล้อพร้อมเนาะ ใส่แบตมอเตอร์ไซค์นะครับ 12 โวลต์ 5 แอมป์ 6640 เบสถ่วงล้อ ท่อไอเสียครับ ท่อไอเสียอีสานใต้นะ ใบดันหน้านะ 2 เมตร <laughs> ใบดันนะ คานหน้าคาราโล คานหน้าคาราโลนะ ไฮดรอลิก เพลาหน้า ใต้ท้องเป็นกากบาทนะ เพลาหน้า เพลาหน้าเป็นกากบาทมา พามาต้อมกองทรายนะ ดันขี้ดินทราย เดี๋ยวพาดันขี้ดินทรายครับผม